ตั้ง pattern มานะ ครูเนยแนะนำว่าให้เริ่มจากการสอนเป็น pattern ของประโยคบอกเล่าก่อน เช่นผมชอบพิซซ่าแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็สอนรูปแบบประโยคปฏิเสธ ผมไม่ชอบพิซซ่า แค่เติมคำว่าไม่ แล้วก็สอนรูปแบบคำถามชอบพิซซ่าไหมแบบนี้ค่ะ อันนี้คือรูปแบบแรกนะคะ
ไทยคิดแอคคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณเนยไทยคิดอะคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณเนยจะพาคุณครูทุกคนมาลองตั้งคำถาม แล้วก็สังเกตนักเรียนของคุณครูดูนะคะ ว่าเป็นนักเรียนประเภทไหน จะได้ช่วยให้คุณครูจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับนักเรียนมากขึ้น ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับแบบแรกนะคะก็คือการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่สนใจการเรียนแบบแกรมมานะคะ บางครั้งรูปแบบนี้ก็อาจจะเรียกว่าแบบอุปนัยแบบคือมีหลายคำเนาะ คุณเนยจะอธิบายนะคะว่าการจัดการเรียนการสอนแบบเนี้ยเหมาะสำหรับนักเรียนที่เขาชอบให้คุณครูบอกเกณฑ์บอกรายละเอียดต่างๆให้มันเป็นรูปแบบที่ชัดเจน เช่นอะไร เช่นนักเรียนผู้ใหญ่บางคน หรือไม่ก็สามี หรือไม่ก็ลูกๆที่ค่อนข้างโตแล้วนะคะ สิบขวบ สิบสองขวบ พวกเขาจะชอบให้คุณแม่หรือคุณครูอธิบายแบบเป็นรายละเอียดที่ชัดเจน เช่น คล้ายๆแกรมมาภาษาอังกฤษ อันนี้คือรูปแบบแรกนะ คุณครูก็คุณครูหรือคุณแม่นะคะ ก็สามารถเริ่มสอนด้วยการตั้ง pattern มานะ คุณเนยแนะนำว่าให้เริ่มจากการสอนเป็น pattern ของประโยคบอกเล่าก่อน เช่นผมชอบพิซซ่าแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็สอนรูปแบบประโยคปฏิเสธ ผมไม่ชอบพิซซ่า แค่เติมคำว่าไม่ แล้วก็สอนรูปแบบคำถามชอบพิซซ่าไหมแบบนี้ค่ะ อันนี้คือรูปแบบแรกนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบแบบนี้เนี่ยนักเรียนบางคนชอบที่จะทำความเข้าใจ และก็เอาไปฝึกฝนด้วยตัวเอง เช่นอาจจะเปลี่ยนจากผมเป็นคำว่าคุณ เป็นคำว่าเธอ เป็นคำว่าเขา และนักเรียนก็จะฝึกเอง มีแบบฝึกหัดอะไรแบบนี้ให้เขา เขาก็จะจำเป็นแพทเทิร์นไป มันก็จะทำให้เขาอ่ะพูดเอ่ยปากใช้ประโยคได้คล่องตัวมากขึ้น กับอีกประเภทที่สองนะคะ ประเภทที่สองคือกลุ่มนักเรียนที่เขาชอบที่จะซึมซับแล้วก็ปล่อยให้แพทเทิร์นต่างๆมันปรับรูปแบบ หมายความว่าไง ตัวอย่างเช่น นักเรียนบางคนเนี่ยชอบการเรียนแบบที่ว่าให้ครูพูดภาษาไทยตลอด อย่าพูดภาษาอังกฤษผสมเลย ถ้าไม่เข้าใจก็ใช้ body language หรือไม่ก็ค่อยๆอธิบายเป็นภาษาไทยช้าๆ นักเรียนบางคนชอบแบบนี้ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับนักเรียนที่มีพื้นฐานภาษาไทยพอสมควรแล้ว นักเรียนลูกครึ่งที่พอจะเข้าใจ บางคนก็ชอบแบบนี้ หรือไม่ก็นักเรียนผู้ใหญ่บางคน หรือไม่ก็นักเรียนเด็กบางคนที่มองว่าวิธีการเปิดเสียงคนพูดภาษาไทยวนไปเรื่อยๆ ให้มันซึมเข้าไปเอง อันเนี้ยเขาก็ชอบแบบนั้น อ่า อันเนี้ยก็เป็นวิธีการแบบหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็บางคนชอบที่จะ discuss กับครู คุยรายละเอียดกับครู เพื่อให้นักเรียนจับ pattern บางอย่างได้ เช่นอะไร เช่นคุณครูเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากคำว่าครูชอบพิซซ่า แล้วครูก็ถามกลับผมชอบอะไร นักเรียนชอบอะไร นักเรียนก็จะตอบว่าผมชอบพิซซ่าเหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ ครูก็จะเปลี่ยนใหม่อีก ครูชอบโยเกิร์ต นักเรียนชอบอะไร นักเรียนก็อาจจะตอบซ้ำว่าผมไม่ชอบโยเกิร์ต หรือไม่ก็อาจจะตอบว่าผมชอบโยเกิร์ตเหมือนกัน คือนักเรียนจะพยายามหา pattern หรืออะไรบางอย่าง หรือไม่ก็เป็นวิธีการที่นักเรียนกับครูค่อยๆคุยกัน แล้วก็อธิบายทีละอย่างไปทีละน้อยทีละน้อย อย่างเช่น นี่น้ำ นี่น้ำ น้ำ อย่างเช่นน้ำ นี่นะ แล้วก็มีผลไม้ อ่า รวมเป็นน้ำผลไม้ แบบนี้ค่ะ น้ำ แล้วก็มีแม่ รวมเป็นแม่น้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ บางนักเรียนบางคนก็จะชอบอะไรเป็น pattern แบบนี้นะคะ หรือไม่ก็คุณครูก็สามารถปรับรูปแบบการสอนเป็นสอนทั้งสองแบบควบคู่กันไป หรือไม่ก็ตอนที่จะปิดคอร์ส ก่อนตอนที่จะขายคอร์สให้นักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ผู้ปกครองนะคะ คุณครูสามารถคุยกับผู้ปกครอง หรือนักเรียนผู้ใหญ่ได้เลยว่าเขาชอบการเรียนแบบไหน แล้วก็ปรับการเรียนให้มันเหมาะกับเขา มันก็จะทำให้นักเรียนอยากเรียนกับเราไปนานๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจเคล็ดลับและเทคนิคการสอนดีๆแบบนี้ ตอนนี้ครูเนยแจกส่วนลดให้ด้วย ทักไปหาไทยคิดอะคาเดมี่ แล้วบอกว่าดูวิดีโอครูเนยรับส่วนลดไปเลยค่ะ เอาล่ะ วันนี้ครูเนยก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก